ตอนนี้เรื่องความขัดแย้งของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์ก็คือมันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ คือเจ๊เคยได้ยินมาว่าเรื่องนี้เคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย
เคยมีเหตุเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้วเหมือนกันเกี่ยวกับความขัดแย้งของ กลุ่มอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยนะก็คือเคยมีกลุ่มโจรของอาหรับปาเลสไตน์พวกนี้บุกยึดสถานทูตอิสราเอลในประเทศไทยเมื่อประมาณปี 2515 ก็คือเมื่อ 50 ปีที่แล้วตอนนั้นเป็นสมัยรัฐบาลของจอมพลถนอมกิติขจร
แล้วตอนนั้นรัฐบาลไทยเขาไม่ระแคะระคายเลยเหรอว่ามันมีกลุ่มโจรปาเลสไตน์เข้ามา คือถึงแม้ว่าต่อให้โจรมันเข้ามาแล้วมันจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยกูเป็นโจรเว้ยอะไรเงี้ย แต่มันก็น่าจะมีหน่วยข่าวกรองหรือการระแคะระคายอะไรบางอย่างหรือเปล่า
คือตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยถามว่ารู้ไหมรู้นะคนสำคัญในบ้านเมืองตอนนั้นก็คือพันเอกณรงค์กิติขจรเป็นลูกชายจอมพลถนอมที่เป็นนายกเนี่ยเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าระแคะระคายแล้วว่ามีกลุ่มชาวปาเลสไตน์เนี่ยลักลอบเข้ามาในประเทศไทยก็บันทึกไว้ถึงขนาดที่ว่าได้ไปเล่นเจ็ตสกีที่พัทยาด้วยก็มาอยู่ก่อนที่จะก่อเหตุประมาณ14วัน
ก็คือกลุ่มโจรคือไปขี่เจ็ตสกีก่อนคือไปใช้ชีวิตก่อนเที่ยวก่อนอะไรอย่างนี้
ไปขี่เจ็ตสกีก่อน คิดว่าเพื่อดูลู่ทางแล้วก็จัดหาอาวุธด้วยเพราะว่ากลุ่มโจรพวกนี้ไม่ได้พกอาวุธเข้ามาก็คือเข้ามาแบบนักท่องเที่ยวปกติแล้วมาเริ่มเดินแผนการในประเทศไทย
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เกิดขึ้นในวันสำคัญด้วย
อาจจะโดยบังเอิญนะก็คือวันนั้นเนี่ยคือวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2515 วันนั้นเนี่ยจะมีพระราชพิธีสำคัญมากของบ้านเมืองก็คือมีการสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งท่านก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเนาะในวันนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนายทหารนายตำรวจคนสำคัญเนี่ยจะไปรวมตัวกันอยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเกือบหมดเพื่อร่วมพระราชพิธีในช่วงประมาณตอนกลางวันซึ่งคนที่ไปในพิธีนั้นเนี่ยรวมถึงเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยด้วยคือไปอยู่ในพิธีนั้นในระหว่างที่ประกอบพิธีอยู่เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่ากลุ่มโจรอาหรับพวกนี้ยกกำลังเข้าไปยึดสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลซึ่งพอผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองออกมาจากพระราชพิธีเสร็จก็ได้รับแจ้งทันทีเลยว่ากลุ่มโจรอาหรับยึดสถานทูตไว้แล้วก็จับเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยเป็นตัวประกันด้วยโดยคนที่โดนจับเนี่ยมีหลายคนหนึ่งในนั้นคือเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำกัมพูชาซึ่งเขาไม่ได้อยู่ที่กัมพูชานะเขาจะมีสถานทูตอยู่ที่ไทยในตอนนั้นแต่ดีอย่างหนึ่งว่ากลุ่มนั้นไม่รู้ว่านี่คือคนสำคัญก็เลยยังไม่ได้ลงมือทำอะไร
แล้วทำไมเขาถึงเลือกเป็นที่ประเทศไทย จุดประสงค์คืออะไร แล้วกลุ่มโจรเหล่านี้เขาคือใคร
กลุ่มโจรพวกนี้คือใครก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกร้องเอกราชเรียกร้องดินแดนต่างๆของกลุ่มปาเลสไตน์นั่นแหละทำไมถึงทำที่ประเทศไทยคิดว่าเขาต้องพยายามทำทุกวิถีทางนั่นแหละแล้วก็เลือกที่จะมาทำในประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เป็นฐานทัพของอเมริกาด้วยในช่วงสงครามเย็นเนาะจุดประสงค์ของเขาเนี่ยคือต้องการให้รัฐบาลอิสราเอลปล่อยตัวตัวประกันชาวปาเลสไตน์ที่โดนจับที่นู่น แลกกับตัวประกันในสถานทูตที่นี่อันนี้คือเขาต้องการเรียกร้องมาแบบนี้
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นอะตอนนั้นอะรัฐบาลไทยเองเนี่ยได้รับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างจัดการมันยังไงต่อ
ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลทหารเนาะที่มีจอมพลถนอมจอมพลประภาสพวกนี้เป็นผู้นำเขาก็เลือกที่จะใช้นายทหารคนสำคัญมากคนหนึ่งชื่อว่าพลอากาศเอก ทวี จุลทรัพย์ตอนนั้นท่านเป็นเสนาธิการทหารแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรด้วยต่อไปจะเรียกท่านว่าเสทวีนะให้เรียกง่ายๆเสทวีเนี่ยเป็นนายทหารที่มีความสามารถคือเป็นนายทหารอากาศแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเป็นอย่างดีเคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์พวกนี้ในต่างประเทศมาแล้วท่านก็มองเห็นเลยว่าจะแก้ปัญหานี้ได้มันอันตรายมากนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตโดนจับเป็นตัวประกัน
ใช่
แล้วสถานทูตอิสราเอลเนี่ยมันตั้งอยู่กลางเมืองถ้าทำอะไรอุกอาจทำอะไรโดยใช้วิธีรุนแรงขึ้นมาเนี่ยนอกจากชีวิตของเจ้าหน้าที่ที่โดนจับเป็นตัวประกันแล้วมันอาจจะรวมถึงนิสัยคนไทยคือไปไทยมุงอยู่รอบๆนั้นอาจจะ
ขออนุญาตใส่ใจ
ขออนุญาตใส่ใจอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยเสทวีก็เป็นเรียกว่าเป็นนายทหารที่เก่ง ท่านก็เข้าไปที่สถานทูตอิสราเอลเลยเข้าไปเจรจา พยายามใช้วิธีสันติวิธีมากที่สุด
จากที่บอกว่าใช้สันติวิธีตอนนั้นน่ะเสทวีเขาใช้วิธีการจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เสทวีเนี่ยก็เข้าไปเจรจาโดยแสดงท่าทีว่าเห็นอกเห็นใจนะว่าที่กลุ่มโจรปาเลสไตน์เนี่ยทำไปเพื่ออะไรพยายามแสดงความเข้าใจว่าเขารู้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในดินแดนทางนู้นเนี่ยเป็นยังไงทำไมโจรปาเลสไตน์ต้องทำอย่างนี้แล้วก็มีการหิ้วข้าวหิ้วน้ำเข้าไปให้บันทึกไว้ในหนังสืองานพระราชทานเพลิงศพของท่านเองนั่นแหละแล้วพอยื่นเข้าไปเนี่ยกลุ่มโจรอาหรับก็ถามว่าอันนี้หมูหรือเปล่าท่านก็บอกอันนี้เนื้ออันนี้เนื้อแล้วก็ยื่นน้ำโพลาริสไปให้ด้วย
น้ำโพลาริสไม่ได้ยินคำว่าน้ำโพลาริสนานมาก
ขวดขุ่นๆ
คือมันอาจจะเรียกว่าน้ำโพลาริสใช่ไหมแต่ว่าเราอะเคยได้ยินมันว่ามันคือน้ำโพลาริสตอนเด็กๆอะเวลาเราไปช่วยปู่ขายของอะไรเงี้ยก็บอกว่าเดินไปซื้อน้ำโพลาริสมาขวดหนึ่งกูก็แบบอะไรวะน้ำโพลาริสน้ำโพลาริสก็คือน้ำเปล่าขวดขุ่นๆต่อให้จะเป็นแบบตาต้นน้ำตากอไผ่ตาอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกว่าน้ำโพลาริส
เขาบอกว่ามันเป็นน้ำดื่มยี่ห้อแรกๆของประเทศไทยนะน้ำโพลาริสเนี่ยแล้วก็พยายามเจรจากันต่อซึ่งเสทวีเนี่ยก็จะใช้ความใจเย็นแล้วต้องใช้ความกล้าด้วยเนาะในการเดินเข้าไปหาโจรที่มีปืนเนี่ยก็พยายามเจรจาแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างสถานทูตอิสราเอลกับกองบัญชาการทหารสูงสุดเพื่อไปเจรจาแล้วกลับมารายงานต่อนายทหารชั้นผู้ใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นระยะระยะจนโจรเนี่ยใจอ่อนลงเรื่อยๆใจอ่อนลงเรื่อยๆมันมีเรื่องเล่ามาว่าตอนที่ท่านไปเจรจาครั้งหนึ่งเนี่ยถามว่าอยากกินอะไรไหมกลุ่มโจรปาเลสไตน์ก็บอกว่าตอนอยู่ในกรุงเทพได้กินข้าวหมกไก่อร่อยมากเสทวีก็ขับรถออกมาข้างนอกมากับนายทหารกลับไปอีกทีนึงแกก็มีข้าวหมกไก่ไปด้วยแล้วก็เอาไปกางเป็นห่อให้ ทำให้คนที่คุมตัวประกันอยู่ชั้นบนเนี่ยได้กลิ่นข้าวหมกไก่ก็ชะโงกหน้าลงมาดูมีเรื่องเล่าว่าระเบิดหลุดจากมือกลิ้งหลุดลงไปแต่โชคดีที่มันไม่ได้ถอดสลักก็เลยไม่ระเบิด
เกือบแล้วเหตุการณ์ข้าวหมกไก่
ใช่เราเลยเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าพอเราเอาข้าวหมกไก่ไปให้แล้วเขาใจเย็นขึ้นก็เรียกเล่นๆว่าข้าวหมกไก่กู้ชาติ
จริงเหรอ
เขาเรียกกันเล่นๆว่าข้าวหมกไก่กู้ชาติ
แล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยข้าวหมกไก่กู้ชาติสำเร็จไหมการเจรจาเป็นยังไงบ้าง
สำเร็จก็คือกลุ่มโจรปาเลสไตน์จะยอมกลับไปทางพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยอย่างจะคืนตัวประกันที่จับไว้ทั้งหมดเนี่ยให้นะแต่ว่าต้องแลกกับการที่ขอเจ้าหน้าที่ระดับสูงฝ่ายไทยเนี่ยเป็นตัวประกันแทนให้ไปจนถึงพื้นที่ของเขาเสทวีก็พยายามเจรจาให้ไปลงที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่พรรคพวกเดียวกันของในโลกอาหรับอะเนาะ ตอนนั้นเนี่ยฝั่งไทยเราก็ส่งนายทหารคนสำคัญข้าราชการคนสำคัญเนี่ยเป็นตัวประกันแทนไปด้วยก็มีคนสำคัญที่มีชื่อมาถึงปัจจุบันเนี่ย2ท่านก็คือตัวเสทวีแล้วก็อีกคนหนึ่งคือพลจัตวาชาติชายชุนหวัน
พลจัตวาอันนี้คือแบบไม่ได้จะเอามาเล่าให้ตลกอะไรนะแต่เราเคยได้ยินแล้วเราก็คิดว่ามีอยู่จริงเหรอพลจัตวาคือพลจัตวาคือมีอยู่จริงๆแต่ว่าในสมัยนี้ไม่มีแล้ว
พลจัตวาใช่สมัยก่อนเนี่ยนายพลมี5ชั้นก็คือพลจัตวาพลตรีพลโทพลเอกแล้วก็จอมพลแต่ปัจจุบันเนี่ยมียศที่มาแทนพลจัตวาก็คือนายพันเอกพิเศษ ใช้พันเอกพิเศษแทนพลจัตวา
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนายจัตวามันก็แบบถ้าเราเคยได้ยินคุ้นชินมาตั้งแต่สมัยก่อนเราคงรู้สึกมันไม่แปลกแต่ถ้าณวันนี้บอกว่ามีพลจัตวามันก็น่าจะรู้สึกแบบ
พลจัตวาชาติชายชุนหวันตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีอยู่ในกระทรวงต่างประเทศเนาะเป็นบุคคลสำคัญมากเพราะว่าหลังจากนั้นอีกประมาณไม่กี่สิบปีนะจะได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งของประเทศไทยก็แผนก็เป็นไปตามนี้พากลุ่มโจรอาหรับไปถึงสนามบินเพื่อเตรียมส่งไป
แล้วสถานการณ์บนเครื่องบินตอนนั้นนี่คือแบบเขาแบบมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยงมากๆ
เขามีการ play safe หรือว่ามีการแบบว่าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นไหม
ต้องยอมรับว่าเสทวีเป็นนักวางแผน เสทวีก็แลกเปลี่ยนกันว่าโจรอาหรับเนี่ยเอาอาวุธหนักทั้งหมดให้ฝ่ายไทยเก็บไว้นะ โดยยอมให้พวกนั้นเนี่ยมีปืนพกสำหรับติดตัวได้แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในวันนั้นกลายเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก็คือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเตรียมตัวไป
ใช่
คือแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ตำรวจปลอมตัวไม่ได้แล้วนะ
ผมเกลียน
ใช่เพราะว่าถ้าปลอมตัวเนี่ยก็จะอารมณ์เดียวกับแบบทัดดาวปลอมตัวเป็นเจ้าฮะหรือแบบอู๊ดฮะมาสมัครเป็นคนสวนอะไรเงี้ยก็คือรู้เลยว่าปลอม
แต่ว่าเขาแผนซ้อนแผนด้วยนะเสทวีเขาแกล้งให้ตำรวจนอกเครื่องแบบพวกนี้พกปืนให้โจรปาเลสไตน์เห็นส่วนปาเลสไตน์ก็อ้าวเฮ้ยพวกนี้มีปืนถอดปืนออกให้หมดถอดปืนออกให้หมดโอเคกูปลดปืนหมดแล้วซึ่งที่จริงปืนซ่อนอยู่ในนั้นอีกเยอะมากๆหลอกว่าเอาปืนไปหมดแล้วนะกระทั่งเสทวีซึ่งเป็นคนสำคัญบนเครื่องเนี่ยพกปืนปากกาไว้ที่ตัวเองอีก2กระบอกเหมือนกันก็คือ
ก็คือหลอก
safe มาก
ก็แยบยลอยู่นะ
แยบยลมากแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เล่ากันมาโดยพลจัตวาชาติชายเองก็คือไม่ให้บรรยากาศบนเครื่องมันเครียดอะเพราะว่าสถานการณ์มันก็ลูกผีลูกคนนะเนาะ
คือเขาก็กลัวทางกลุ่มโจรเครียดด้วย
เขาก็เลยชวนกลุ่มโจรเล่นไพ่โป๊กเกอร์กันมันเป็นภาษาสากลอยู่แล้วไอ้การเล่นพวกนี้ต่อให้พูดกันไม่รู้เรื่องรู้ไหมผลเป็นยังไงสรุปก็คือพลจัตวาชาติชายกินเงินโจรปาเลสไตน์หมดตูดแกเอามาเล่าเองด้วยความภูมิใจเสร็จแล้วพอเราส่งโจรปาเลสไตน์ที่กรุงไคโรเสร็จเราก็เดินทางกลับกันมาโดยสวัสดิภาพถึงขั้นที่ว่าเสทวีเนี่ยกลายเป็นวีรบุรุษในเหตุการณ์นั้นไปเลยเนาะตั้งแต่แรกอะที่แบบเจรจามาตลอดจนถึงขั้นเอาโจรไปส่งเอง ก็มีคณะนายทหารประชาชนไปต้อนรับท่านที่สนามบินก็มีคนเอาพวงมาลัยไปคล้องคอท่านเยอะมากรับขวัญท่านก็พูดเล่นๆไว้ว่าดีนะที่ว่ารอดกลับมาเลยได้พวงมาลัยเพราะถ้าเกิดไม่รอดจะกลายเป็นพวงมาลา <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านเล่าไว้เอง
ติดตลกเหมือนกันนะ
ก็เป็นคนอารมณ์ดีเหมือนกันท่านเคยเป็นพระเอกภาพยนตร์ด้วยในความเป็นจริงเป็นทั้งนายทหารเป็นพระเอกภาพยนตร์เป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นคนที่หล่อมากด้วย
ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะใน insight เรื่องที่แบบคนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับเรื่องนี้
พอเราเอาเหตุการณ์นี้มาเล่าทำให้เห็นเลยว่าแม้เรื่องที่มันเกิดขึ้นห่างไกลประเทศเราเนี่ยอยู่ตั้งอีกมุมหนึ่งของโลกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรามันคือเรื่องของเรา
ที่แบบรู้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยุคนี้เป็นยุคการสื่อสารไร้พรมแดนยิ่งกว่าในวันนั้นด้วยซ้ำไปเรื่องของเขาเหตุการณ์ของเขามันคือเรื่องของเราไปแล้วโดยปริยาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดแตงให้ช่อง peepzdoc และรายการโลกวิวัฒน์ด้วยนะครับผม
อยากให้เราเล่าเรื่องไหนหรือสนใจเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ